สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูเมย์นะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะคลิปที่คุณครูเมย์จะมาสอนนะคะจะเป็นเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นกระบวนการในการแสวงหาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ ก็คือ 1. การกำหนดหัวข้อที่สนใจนะคะ โดยเราอาจจะใช้คำถามอย่างกว้างๆ ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นของเรามีเรื่องราวที่สำคัญใดบ้างนะคะ ที่มีผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนะคะ หรือไม่อาจจะใช้คำถามว่ามีสถานที่สำคัญใดบ้าง ชื่อของสถานที่สำคัญในท้องถิ่นเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรนะคะ 2. รวบรวมหลักฐานข้อมูลนะคะ เมื่อกำหนดหัวข้อที่จะค้นคว้าแล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเก็บรวบรวมหลักฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 3 ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ พอเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะคะ เมื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆได้แล้ว ก็ต้องมีการตรวจสอบการประเมินความน่าเชื่อถือนะคะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะต้องมีความเป็นกลางและปราศจากอคติเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ก็คือการสรุปข้อมูลนะคะ การสรุปข้อมูลเป็นการสรุปข้อเท็จจริง เพื่อตอบคำถามด้วยการเลือกสรรข้อเท็จจริงจากหลักฐานอย่างเคร่งครัดนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลเป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่ได้ตรวจสอบแล้วมาอธิบายข้อสงสัยหรือประเด็นที่ตั้งไว้นะคะ โดยเรียบเรียงอย่างมีเหตุมีผล นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรียงความการจัดนิทรรศการ การเล่าให้ผู้อื่นฟังเป็นต้นนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยคุณครูเมย์นะคะ จะให้เด็กๆดูคลิปนะคะในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีการบ้านโดยให้ทำนะคะ โดยให้ทำลงในกระดาษ A4 นะคะ ตามที่คุณครูได้แจ้งไว้ท้ายคลิปนะเด็กๆ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูเมย์จะส่งรูปแบบของการเขียนรายงานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ไว้ในกลุ่มของป.4 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นคลิปวิดีโอในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆทุกคนตั้งใจดูนะลูกนะ
วิธีการทางประวัติศาสตร์ หมายถึง วิธีการหรือขั้นตอนที่ใช้ศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเรื่องราวในอดีต อาศัยหลักฐานต่างๆ เพื่อให้รู้ถึงเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง สมบูรณ์ และน่าเชื่อถือ ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เป็นวิธีการศึกษาค้นคว้าข้อเท็จจริงในอดีตอย่างเป็นระบบทำให้ได้เรื่องราวเหตุการณ์ที่มีความน่าเชื่อถือ มีความถูกต้อง ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา 2. การรวบรวมหลักฐาน 3. การประเมินคุณค่าหลักฐาน 4. การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล 5. การเรียบเรียงหรือการนำเสนอ ขั้นที่ 1 การกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา โดยใช้การตั้งคำถามพื้นฐานหลัก 5 คำถามคือ What เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอดีต When เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Where เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหน Why ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น How เหตุการณ์นั้นมีลักษณะอย่างไร ขั้นที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน การรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น จารึก ตำนาน พงศาวดาร จดหมายเหตุ เป็นต้น หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ เงินตรา รวมถึงหลักฐานจากการบอกเล่าที่เรียกว่ามุขปาฐะด้วยเป็นต้น หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ กับหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิ 1. หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานร่วมสมัยของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรง 2. หลักฐานชั้นรอง จัดทำขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้น หรือโดยบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง ขั้นที่ 3 การประเมินคุณค่าหลักฐาน เป็นการตรวจสอบหลักฐานและข้อมูลในหลักฐานว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ วิธีการประเมินแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะคือ 1. การประเมินคุณค่าภายนอก หรือวิพากษ์วิธีภายนอก 2. การประเมินคุณค่าภายใน หรือวิพากษ์วิธีภายใน 1. การประเมินคุณค่าภายนอก หรือวิพากษ์วิธีภายนอก เพื่อให้รู้จักตัวหลักฐานนั้นว่าเป็นหลักฐานจริงหรือปลอม สิ่งที่ควรพิจารณาได้แก่ 1. อายุของหลักฐาน การรู้ว่าหลักฐานสร้างขึ้นหรือเขียนขึ้นเมื่อไรทำให้เราตีความสำนวนภาษาที่ใช้ได้ถูกต้อง และเข้าใจสิ่งที่หลักฐานกล่าวถึง 2. ผู้สร้างหลักฐาน การรู้ว่าใครเป็นผู้สร้างหลักฐานทำให้เราสืบค้นได้ว่าผู้นั้นมีภูมิหลังอย่างไร เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเหตุการณ์หรือไม่ มีอคติต่อสิ่งที่สร้างหรือเขียนหรือไม่ 3. จุดมุ่งหมายของหลักฐาน การรู้จุดมุ่งหมายของหลักฐาน ช่วยให้ประเมินความน่าเชื่อถือได้ 4. รูปเดิมของหลักฐาน หลักฐานจำนวนมากไม่ใช่หลักฐานดั้งเดิม แต่ผ่านการคัดลอกต่อๆกันมา จึงเกิดความคลาดเคลื่อนได้ 2. การประเมินคุณค่าภายใน หรือวิพากษ์วิธีภายใน เป็นการประเมินสิ่งที่ปรากฏบนหลักฐานอาทิ ตัวอักษร รูปภาพ ร่องรอยจารึก ตำหนิ ว่ามีความน่าเชื่อถือเพียงใด มีข้อความใดที่น่าสงสัย หรือกล่าวไม่ถูกต้อง ขั้นที่ 4 การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูล เมื่อได้หลักฐานที่แท้จริง ผู้ศึกษาต้องศึกษาข้อมูลในหลักฐานนั้นว่า ให้ข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลมีความสมบูรณ์เพียงใด หรือข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายอย่างไร มีจุดมุ่งหมายแอบแฝงหรือไม่ ข้อมูลมีความยุติธรรมหรือไม่ จากนั้นจึงนำข้อมูลมาจัดหมวดหมู่ ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูล ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ ควรมีความละเอียดรอบคอบ วางตัวเป็นกลาง มีจินตนาการ มีความรอบรู้ โดยศึกษาข้อมูลทั้งหลายอย่างกว้างขวาง และนำผลการศึกษาเรื่องนั้นที่มีแต่เดิม มาวิเคราะห์เปรียบเทียบ รวมทั้งจัดหมวดหมู่ข้อมูลให้เป็นระบบ ขั้นที่ 5 การเรียบเรียงหรือการนำเสนอ เป็นการเรียบเรียงข้อมูลที่ได้ค้นคว้า วิเคราะห์ และสังเคราะห์มาแล้ว เพื่อนำเสนอข้อมูลในลักษณะที่เป็นการตอบ หรืออธิบายข้อสงสัย ตลอดจนความรู้ใหม่ ความคิดใหม่ ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้านั้น ในรูปของการเขียนรายงานอย่างมีเหตุผล คำถาม ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้น หากขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไป จะสามารถศึกษาเรื่องราว และข้อมูลทางประวัติศาสตร์ อย่างเป็นระบบได้หรือไม่อย่างไร คำตอบ ไม่ เพราะการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ตามขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์แต่ละขั้นตอน จะส่งผลให้การศึกษาเป็นไปอย่างมีจุดมุ่งหมาย และสามารถตีความหมายของหลักฐานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เด็กๆดูแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะส่งรูปแบบการเขียนรายงานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นไปให้ในกลุ่มของชั้นป.4 นะคะ